สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาพบกับเราช่องพังน้องขวัญ Family นะคะ แม่แม่ขา วันนี้ฝนก็ตกนะคะเฉอะแฉะเต็มไปหมดเลยนะคะ พ่อควานปล่อย แม่พลอยนะคะ กินตามป่านะคะ วันนี้ ปล่อยให้น้องกินแม่ของน้องขวัญนะคะ กินตามธรรมชาตินะคะ วันนี้ กินเลยลูกกินเลย นี่เนาะแม่น้องขวัญก็กินอย่างอิ่มอกอิ่มใจนะคะ วันนี้แม่เข้ากินป่าคนเดียวนะคะ น้องขวัญยังอยู่วังทะลุนะคะ พอดีฝนตกก็เลย พาแม่พลอยนะคะ เดินกินตามป่านะคะ วันนี้นะคะ พาแม่พลอยนะคะ หากินสมุนไพรตามป่านะคะ วันนี้ ถ้าอยากกินคนเดียวจะไม่ ไม่ซนเท่าไหร่นะคะ นี่ถ้ากินกับแม่ลูกอย่าแย่งกันกินเลยนะคะ นี่ ก็เดินกินแบบตามธรรมชาติเลยนะคะ แม่แม่ขา นี่ฝนตกนะคะ นี่ฝนตก เกือบชั่วโมงกว่าแล้วนะแฉะนะคะเฉอะแฉะนะคะ นี่ก็เลย ปล่อยให้แม่พลอยนะคะ ยืนเดินหากินตามป่านะคะ วันนี้ วันนี้ปล่อยให้เขาแบก ธรรมชาติไปเลยนะคะ ควานก็ ควานใจดีนะคะ วันนี้ปล่อยปล่อยกินแบบอย่างมีอิสระเลยนะคะ นางก็ไม่ไปทางไหนเลยนะคะ ยืนกินเอากินเอาเลยนะคะ มาทางนี้แล้วพลอยพลอยมานี่แล้ว นี่หญ้าเต็มเลยนี่ ยุงก็เยอะ นี่เร็ว ถือแต่รักมาทางนี้แล้วทางนี้ทางนี้ มามา มาเร็ว พลอยจ๋า พลอยมานี่แล้วลูกเร็วมาทางนี้แล้วนี่นี่กินกินทางนี้หน่อยเร็วนี่หญ้าใหญ่ๆเลยนี่ อ๋อนิ่ง เออจวกจวกเอาเลยนะคะเออเอาเลยลูกเอาเลยเออดูสิคะ มีทั้งสมุนไพรมีทั้งหญ้าดีๆเลยนะคะวันนี้แม่พลอยนะคะ ได้กินตามป่านะคะ แม่แม่คะ วันนี้แม่พลอยกินคนเดียวนะคะ เพราะว่าน้องขวัญไปวังทะลุนะคะพ่อควานก็เลยปล่อยแม่กินตามป่าเชือกเดียวค่ะ ควานหันทางนี้แม่แม่พลอยหันไปทางด้านโน้นโอ้ถ่ายไม่ได้เลยลูก นี่ กินไปด้วยเดี๋ยวหา หาเห็ดไปด้วยนะคะวันนี้พาแม่พลอยนะคะออกป่า หาเห็ดนะคะนี่ หาเก็บเห็ดในป่านะคะ พ่อเรียกแล้วลูกพ่อเรียกแล้วแล้วแล้วยุงเยอะ นางไม่ยอมไปเลยนะคะวันนี้พ่อควานปล่อยกิน เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออกไปเลยนะคะ กำลังบื้นป้อน อย่าปัดลูกอย่าปัดเอาเอาหางหางปัดยุงเยอะนะคะ เอาหางปัดต้นไม้นะคะนี่นี่อย่าปัดนะลูกนะ เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ อย่าอย่า ดูสิคะแม่แม่ขากินดีนักหนาเลยนี่หญ้าแบบนี้นะคะ อันนี้แม่พลอยก็กินคนเดียวนะคะเดิน กินในป่าหากินสมุนไพรนะคะตอนนี้น้องพลอยก็ไปเข้าโรงน้องขวัญก็ไปเข้าโรงเรียน ตามปกตินะคะ ไปเรียนอยู่วังทะลุนะคะน้องขวัญเข้าโรงเรียนนะคะวันนี้ไปโรงเรียน พ่อยุงเยอะจังเลย ดูดูดูนางกินสิคะแม่แม่คะ อันนี้ก็เป็นต้นสมุนไพรนะคะ นี่เป็นต้นสมุนไพรนะคะพลอยกินเลยลูก ไงก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ฝากช่องพังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเอาไว้ถ่ายโดดซิ ยุงเยอะไหมแม่คะ อยู่ในป่าไม่ได้ แม่พลอยก็เริ่มเดินออกมาแล้วนะคะ วันนี้แม่พลอยก็เดินกินตามป่าอย่างมีความสุขนะคะแม่แม่คะ นางกินอย่างมีความสุขเลยนะคะ วันนี้ควานปล่อยกิน แบบอย่างมีอิสระเลยนะคะ นี่ก็บริเวณวัดป่าเจียงนะคะ ยุงเยอะนะคะแม่แม่ขา พลอยมานี่แล้วมาทางนี้แล้วละมาทางนี้แล้ว ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ฝากช่องพังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามนางด้วยนะคะ
มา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 
ยังไงก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ